สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซากีฟะห์ มะสะแต รหัสนักศึกษา 67134916 วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่นจากขวดพลาสติก บทนำ ในปัจจุบันปริมาณขยะจากสิ่งของเหลือใช้ เช่น ขวดพลาสติก มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการบริโภคของมนุษย์มักจะใช้งานผลิตภัณฑ์ต่างๆ ปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในหลายด้าน เช่น การเพิ่มขึ้นของมลพิษ เหตุนี้จึงมีความพยายามนำขยะเหล่านั้นกลับมาใช้ใหม่ การสร้างงานประดิษฐ์หรืออุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้จริง ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น โครงงานนี้มีจุดมุ่งหมายในการออกแบบและพัฒนาเครื่องดูดฝุ่นจากขวดพลาสติก ซึ่งใช้วัสดุรีไซเคิลเป็นส่วนประกอบหลัก โดยมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่ขนาดเล็ก สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย ส่งเสริมตระหนักรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วัตถุประสงค์ 1. สร้างเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถเคลื่อนที่ได้เอง เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการทำความสะอาด 2. ลดต้นทุนและพลังงานที่ใช้ในการทำความสะอาด 3. ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1. การรีไซเคิลขวดพลาสติก การรีไซเคิลขวดพลาสติกเป็นกระบวนการที่สำคัญในการลดปริมาณขยะและนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ 1.1 แนวทางการรีไซเคิลขวดพลาสติก ในปัจจุบันการรีไซเคิลขวดพลาสติกที่ใช้ในปัจจุบันรวมถึงเทคโนโลยี 1.2 ผลกระทบของการใช้รีไซเคิลขวดพลาสติกต่อสิ่งแวดล้อม วิเคราะห์ผลกระทบการรีไซเคิลขวดพลาสติกต่อสิ่งแวดล้อมทั้งในแง่ลบและในแง่บวก วิธีดำเนินงาน 1. การออกแบบและสร้างเครื่องดูดฝุ่นจากขวดพลาสติก โดยใช้พัดลมขนาดเล็กและแหล่งพลังงาน 2. การทดสอบการทำงานของเครื่องดูดฝุ่น โดยวัดน้ำหนักฝุ่นที่ถูกดูดเข้าไปในระยะเวลาที่กำหนด 3. การวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้และสรุปประสิทธิภาพของเครื่องดูดฝุ่นต้นแบบ สรุปผล การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและพัฒนาเครื่องดูดฝุ่นจากขวดพลาสติก โดยเน้นการนำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของเครื่องดูดฝุ่นต้นแบบในการดูดฝุ่นและอนุภาคขนาดเล็ก ข้อเสนอแนะ 1. การพัฒนาเครื่องดูดฝุ่นจากขวดพลาสติก ควรปรับปรุงกำลังของพัดลมหรือมอเตอร์ให้แรงขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเครื่องดูดฝุ่น ออกแบบระบบไหลเวียนของอากาศภายในขวดให้เหมาะสม ลดการต้านทานของพัดลม และเพิ่มแรงดูด 2. การนำไปใช้และพัฒนาต่อในอนาคต ทดลองใช้วัสดุอื่นๆ นอกเหนือจากขวดพลาสติก เช่น พลาสติกแข็งแรงหรือวัสดุรีไซเคิลเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเครื่องดูดฝุ่น พัฒนาให้สามารถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่หรือเพื่อความสะดวกในการใช้งานแบบไร้สาย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ